พี่คริสค่ะปีนี้ รับงานแสดงเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ ก็หลังจากOssan's Love
อืม
ก็ปีนี้ก็ relax มาครึ่งปีเลย
อ่า
นะฮะ แล้วก็ reset อะไรใหม่อะไรเงี้ย แล้วก็ไปโฟกัสในเรื่องของ งานที่บ้านมากกว่า แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวกำลังจะเริ่มเปิดกล้องเรื่องใหม่อาทิตย์หน้า
เออ
กับช่องวันครับผมครับ แล้วก็อีกทีหนึ่งก็โปรโมทไปแล้วกับ
เออ
คำสารภาพ
อืม
หมอผีที่ ปลายปีก็น่าจะได้เปิดกล้องอะไรเงี้ยช่วง quarter สุดท้าย
แสดงว่าก็ต้องแบ่งเวลาบางช่วงไปดูกิจการด้วย
ก็ด้วยแต่ว่าหน้าผลไม้หมดไปแล้ว ตอนนี้ก็กลับมา
อ่า
เรื่องของเราแล้ว
อ๋อ
<laughs> เรื่องของการแสดงอะไรอย่างนี้ อะไรนะ ปีนี้ น่าจะได้ชมเรื่องนี้เรื่องสองเรื่อง ปีนี้น่าจะได้ชมสองเรื่องก็คือเรื่องหนึ่งคือ
อืม
Mouse on ไปแล้ว
อืม
แล้วก็เรื่องใหม่ที่กำลังจะเริ่มถ่าย อันนี้ก็ มีคิวออกแล้วล่ะ แต่ยังไม่บอกดีกว่า น่าจะเร็วๆนี้ครับผมของช่องวัน ฮะแล้วก็แต่ว่าถ้าเกิดถ่ายทำเนี่ยก็สองเรื่อง
อืม
มีเรื่องหนึ่งเริ่มถ่ายสัปดาห์หน้าอีกเรื่องหนึ่งก็ที่เป็นภาพยนตร์ท้ายปี แต่มันก็ยังมีอย่างอื่นอีก แต่ว่าก็ ยังไม่ confirm
ค่ะพี่คิดแล้วงานที่สวนเราตอนนี้เป็นยังไงคะช่วงนี้มันไม่ใช่หน้า
ก็ดีฮะช่วงนี้ก็พักฟื้นต้นนะฮะแล้วเดี๋ยวเนี่ยประมาณพฤศจิกาธันวาก็เริ่ม
อืม
ดูแลดอกทุเรียนอะไรอย่างนี้แล้วครับ
มีผลกระทบอะไรบ้างไหมคะกับสภาพอากาศหรือว่าอะไร
ก็อากาศก็มีผลมากนะฮะก็วันก่อนก็เพิ่งไปเจอพี่น้องภาคใต้มาอะไรเงี้ยไปถ่ายงานอะไรเงี้ยก็ได้เจอกับพี่น้องชาวเกษตรด้วยกันอะไรเงี้ยก็เป็นประเด็นที่โดนกัน
เออ ค่ะ อืม
ทั่วบ้านทั่วเมืองนะฮะกับอากาศที่มันน็อกช็อกมาจากปีที่แล้วอะไรเงี้ยทำให้ดอกรุ่นแรกเนี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม เออ
แล้วก็สภาวะของเรื่องราคาด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องบอกว่าทางปลายทางเขาก็
เออ
ค่อนข้างที่จะมี ปัญหามีล้นมีอะไรบ้างทำให้ราคาขายปลายทางมันก็อาจจะ
อืม
ไม่ได้เฟื่องฟูเหมือนยุคก่อนอะไรมันก็เลยมากระทบกับ
เหมือนเมื่อก่อน
ชาวสวนหรือว่าพ่อค้าคนกลาง แต่ว่าทุกอย่างผมว่ามันก็ต้องมีขึ้นมีลงแล้วมันก็ต้องหา
เออ
ต้องเข้าใจหัวอกซึ่งกันและกัน แล้วเดี๋ยวหาตรงกลางให้เจอแล้วมันก็ถึงจะอยู่รอดกันได้
เออ
อะไรแบบนี้เพราะถ้าเกิดใครจะแข็งอยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งฝ่ายเดียวเนี่ย มันก็จะไปไม่รอดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ต้องขอบคุณอีกเหมือนกันกับ ลูกค้ากับแฟนคลับเขยจันทร์ที่ support เราอยู่ในประเทศทำให้เราเนี่ยก็สามารถคัดสรรถ้วยดีๆ มาให้ คนไทยได้กิน
อืม
ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องพึ่งทางนู้นทางนั้น
ส่งออกอย่างเดียว
ทางออกอย่างเดียวใช่
อืมเหมือนราคาทุเรียนปีนี้หลายคนแบบถูกจนตกใจอะไรเงี้ย
มันก็ปี๊ดแล้วมันก็วุบเลยใช่แต่ว่ายังไม่เท่าไหร่ยังเสียยัง
เออ
เสียดายแล้วก็เป็นห่วงผลไม้อย่างมังคุดอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วมังคุดมันควรจะเป็น
อา
ผลไม้ที่มีราคาได้
ค่ะ
รวมไปถึงผลไม้อื่นๆด้วยแต่ว่าด้วยกลไกของราคากลางผมก็ มันก็อธิบายยากพูดยากนะอยู่ดีก็ร่วงไปแบบว่าโอ้ใช่ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันมันก็อยากให้มันมีหลักการแล้วก็เขาเรียกอะไร มาตรฐานที่ในเรื่องคุณภาพกับ เขาเรียกอะไร กับ ราคาที่มันสามารถแบบว่าไม่มีเขาเรียกว่าราคาตกใจ
เออ
ขนาดนี้ไม่ต้องแพงเกินไปไม่ต้องดิ่งเกินไปอยากให้มันแบบ
ถูกเกินไป
เนาะ
เออ
ถ้าเป็นอย่างนั้นได้ผมว่าในระยะยาวทุกคนก็น่าจะ happy แหละ
ในฐานะชาวสวนเครียดไหมพี่คริสปีนี้
มันด้วยความที่เราเองก็คือเราอย่างผมยังโชคดีนะเพราะว่าเราก็มีสวนที่เราโอเคเราส่งออกหมายถึงอาจจะไม่ได้ส่งเองด้วยกันไปเคยส่งเองปุ๊บพอไม่ได้ส่งอย่างน้อยเราก็มีลงที่คอยเข้ามาตัดเข้ามารับของเราและเราเองก็โชคดีที่เราก็มี พี่น้องในประเทศที่ก็ ประทับใจกับผลิตภัณฑ์ของเราที่ก็เป็นเหมือนลูกค้าเป็นอะไรกันมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ถือว่าเรายังโชคดีกับตรงนี้ที่มันมี ทางออกให้กับผลิตภัณฑ์ของเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยกับเกษตรกร โดยมากแล้วเนี่ยก็น่าเป็นห่วงอยู่เนาะหลายๆอย่าง
แต่ปัญหาเรื่อง
มันก็ต้องรู้จักปรับตัวแหละครับผมเชื่อว่าทุกครั้งที่เวลามันมีเหตุการณ์อะไรที่มันไม่อยากให้เกิดขึ้นผมว่าทุกคนก็ด้วยธรรมชาติของมนุษย์อ่ะมันจะต้องรู้จักยอมรับ
ค่ะ
แล้วมันก็จะมีโอกาสที่มันมองเห็นกับสิ่งที่เราอาจจะเคยไม่ได้มองมันอะไรเงี้ยอยู่ดีมันก็มองแล้วเห็นเป็นโอกาสเป็นอีกหน้าต่างในการเอาตัวรอดขึ้นมาตรงนั้นผมเชื่อว่าทุกคนถ้าเกิดถึงเวลาเดี๋ยวมันก็จะมีเวไปของมันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรากำลังแค่มองว่าถ้าเกิดในฐานะว่าถ้าเกิดเรามองภาพรวมของความเป็น สินค้าไทย
ค่ะ
เนาะมันถ้ามันแข็งแรงได้แบบจริงจังแบบมีมาตรฐานแบบ กับมาตรการที่มันมั่นคงให้กับทั้งสองฝ่ายนะตั้งแต่หน้าสวนจนไปถึงคนกลางจนไปถึง พ่อค้าฝั่งนู้นได้เนี่ยถ้ามันหาข้อตกลงกันได้ตรงนั้นเนี่ยผมว่ามันจะสวยงาม
อย่างปีที่ผ่านมาก็คือเป็นทุเรียนล็อตแรกของพี่คิด
จริงๆถ้าเกิดสวนเก่าเนี่ยมันก็มีของมันมาตลอดแต่ว่าสวนที่ลงเองกับมือที่ตั้งแต่น้องโพเกิดเนี่ยอันนั้นน่ะก็เพิ่งได้ล็อตเนี้ยปีนี้ที่ผ่านมาใช่ล็อตแรก ฮะ
พอไหมครับล็อตแรก
ไม่เราอย่างที่บอกแหละเพราะเราเป็นคนที่อยู่ตรงกลางนะคือเราเองก็ ข้างหนึ่งก็เป็นชาวสวนอีกข้างหนึ่งก็เป็นนักธุรกิจอีกข้างหนึ่งก็ยังอยู่ในวงการบันเทิงอยู่มันก็เลยมองโอกาสมองภาพรวมและความเข้าใจหลายอย่างเพราะว่าอย่างล่าสุดผมก็มีโอกาสได้ไปถ่ายงานที่เมืองจีนมาเงี้ยก็ได้ไปสู่ตลาดใหญ่ของเขาเลยเราก็ไปเห็นจริงๆว่าเฮ้ยปลายทางเขาก็แย่เหมือนกันคือเขาก็ขายได้กิโลแล้วเท่านี้เปิดมามันไม่ได้แบบโอ้โหหวือหวาเหมือนสมัยก่อนอะไรเงี้ยซึ่งพอเราไปเห็นปุ๊บแต่ชาวสวนบ้านเรา
อืมๆ อืม
เขาก็ไม่ได้เห็นกันทุกคนไงเขาก็ยังไม่ได้มี
อืม
mindset หรือความเข้าใจว่าจริงๆแล้วสถานการณ์จริงมันเป็นอย่างนี้แล้วนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยที่เขาจะได้เข้าใจและรับได้อะไรแบบนั้นอะไรเงี้ยมันก็เลยมันต้องมีเนี่ยมันต้องมีมาตรการที่มันถึงกันและกันตรงเนี้ยที่ผมว่ามันจะสวยงามถ้าไปอย่างนั้นได้เพราะทุกคนเองก็ขอให้แค่เอาตัวรอดได้ขอให้แค่แบบ
อืม เออ
หาเลี้ยงตัวเองได้ครอบครัวได้ผมว่ามันก็สวยงามแล้วครับ
เออ เออให้แบบเขาเรียกว่าไหวกันทุกฝ่ายเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อืม อ่ะพี่กินแล้วเห็นไปเลี้ยงควายพาลูกชายไป
ก็เป็นทริปของรายการที่เขาก็เอ็นดูครอบครัวเขาก็เลยอยากให้แบบว่านอกจากภาคเกษตรแล้วที่แบบไปทำอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้มีเป็น
อืม
Family Trip เชิงความรู้และได้ให้สัมผัสกับธรรมชาติด้วยก็เข้าทางเลยสนุกเลยและเป็นช่วงที่น้องปิดเทอม
อ่า เออ อ๋อ
ก็ได้บินกันรัวๆเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหาที่ผ่านมา
เออ มีช็อตจุ๊บด้วยเหรอะคะ
ฮะ
น้องเขาเอ็นดูพี่ควายขนาดนั้นเออ
จุ๊บไว้ใช่ เป็นเด็กที่รักทุกคนรักทุกสิ่งในโลกนี้เห็นอะไรต้องจุ๊บก่อนโพ
เออ เขาไม่กลัวเลย
ไม่กลัวไม่กลัวกลัวกลัวก็มีที่กลัวอยู่มีสองสามประเภท
เออ
ที่กลัวใช่ซึ่งอยู่ดีก็กลัวขึ้นมาอะไรก็ไม่รู้
เออ
เหมือนกับแบบ กบอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ถามกินไหมกินนะ
อ่า
ถ้าเกิดไปเขาก็ไม่บอกเขาก็กินแหละ
เออ
อะไรอย่างนั้นกบจิ้งจกแต่ไม่กลัวตุ๊กแกพ่อก็งงเหมือนกันว่า
<laughs>
ยังไงครับ
เออ
ว่ายน้ำ
ฮะก็เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้แข่งเป็นรายการของอาเซียนนะครับผมก็วันนี้ก็ซ้อมวันนี้เพิ่งเนี่ยกำลังซ้อมอยู่เลยตอนนี้กำลังซ้อมว่ายน้ำอยู่ก็พยายามทำให้ดีที่สุดแต่ว่ามันก็เป็นประสบการณ์คือเขาก็ไม่ใช่เร็วที่สุด
อืม ค่ะ
ไม่ได้เก่งที่สุดมีงองแงมีแน่นอนด้วยความที่เป็นเด็ก7 ขวบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กิจกรรมของเขาค่อนข้างเยอะ
อืม
แต่ว่ายังดีที่เขาก็มีความใจสู้แล้วก็ไม่ทิ้งกับตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวดูว่าเขาจะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ตัวเองยังไงบ้าง
อืม ค่ะ
จะคว้าเหรียญมาได้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวค่อยลุ้นกันเสาร์อาทิตย์นี้ครับ
ล่าสุดเห็น
ก็ต้องมีบ้างก็ต้องแบบว่าถ้าได้เท่านี้อยากได้แบบนี้อยากทำอะไรหรือว่าอยากได้ อย่างตอนนี้อะไรเขาซาจาบอยใช่ไหมอยาก
อ่าอ่าอ่า
ได้ hoodie ซาจาบอยอะไรอย่างงี้ก็ติดจริงก็ติดเขาไว้มา2-3 เดือนละก็พ่อลืมอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีเขานึกขึ้นมาได้บอกอ้าวเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ถ้าเกิดทำได้ดีไม่ได้ต้องได้เหรียญลูกแต่ขอให้พ่อเห็นว่าลูกแบบตั้งใจจริงแล้วแบบว่าเอาจริงเอาจังแล้วแบบเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์แค่นี้พ่อ
เออ
happy แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันก็ต้องมีอะไรแบบนี้มีตัวล่อนิดนึง
เออ <laughs> พี่คิดล่าสุดเห็นพี่คิดไปทำตามาด้วยเหรอคะ
ใช่ใช่เลสิกทำเลสิกมาก็โอ้โหก็ไวเนาะมัน
อืม
ก็ตั้งแต่ช่วงก่อนโควิดเข้าอ่ะ
อ่า
อยู่ดีตื่นมาวันหนึ่งแล้วเป็นไรเวียนหัวเว้ย
อ๋อ
อะไรเงี้ยแล้วก็ผ่านไปสักอาทิตย์2 อาทิตย์จนเริ่มมาสังเกตอ้าว มันยาวมันไกลขึ้นแล้วมันเริ่มมองไม่ชัดอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็เริ่ม
เออ
เพี้ยนมาเรื่อยๆจนต้องไปตัด progressive จนใส่ progressive แล้วมันก็ยังมีเปลี่ยนอีกเลยแล้วมันกลายเป็น สั้นยาวด้วยแล้วมีเอียงด้วยอะไรเงี้ยระยะที่มองได้มันแค่ ระยะแค่นี้ใกล้ก็ไม่ได้ไกลก็ไม่ได้
อืม เออ
แล้วการแสดงนะมันต้องอยู่กับแสงอยู่กับไฟมองคนเวลา
เออ
interact กับนักแสดง
ค่ะ
โอ้ทรมานมาก4 ปีบ้านหมุนตลอดเพราะมันมีเอียงใช่ก็สุดท้ายก็เลยเจอ
โอ้
ที่คุณหมอนะฮะคุณหมอนำที่โรงพยาบาลตากรุงเทพครับ
อืม เออ ตอนนี้เป็นไงคะอาการมันพักฟื้นมาได้นานแค่ไหนแล้ว
ก็ ดีเพิ่งทำมาสัปดาห์กว่าเอง
อ๋อ
ใช่ใช่ก็ยังมีช่วงตาที่ปรับบ้าง
เออ
ใช่อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ดีขึ้นไอ้เรื่องแบบเวียนหัวบ้านหมุนอะไรเงี้ยก็ไม่มี
ไม่มีแล้ว
ใช่
ที่ผ่านมาอดทนมา4 ปีเลย
4 ปีแต่ว่าก็ใส่แว่นไงแต่ว่าการเวลาเข้าฉากเงี้ยเวลาอ่านบทก็ใส่แว่น
เออ อืม
จะเริ่มรันกล้องเวลาเล่นละครเล่นซีรีส์อะไรเราก็ต้องถอดมันก็เป็นใส่เข้าใส่ออกอยู่แบบนี้อะไรเงี้ยตอนนี้ไม่ต้องแล้วก็ต้องขอบคุณคุณหมอมาก
ก็ถอดออก แสดงว่ากระทบกับการทำงานเรามาตลอด
ครับ กระทบด้วยระยะของผมด้วยนะที่มันใส่แว่นแล้วมันก็ไม่ได้มีความสุขอ่ะเพราะว่ามันกลายเป็นปัญหามันลำบากเพราะมันมองได้แค่ระยะกลางจริงไกลก็ไม่ได้ใกล้ก็ไม่ได้แล้วมนุษย์อ่ะมนุษย์มันก็เป็นคนที่มันใช่ไหมมันต้องมีหลายระยะในการมองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เออ หลังจากนี้แสดงว่าพี่พีก็คือมองเห็นทุกอย่างใสแจ๋วแล้วชัดแจ๋ว
ก็ชัดชัดแต่มันก็ยังมีระยะที่มันยังปรับอยู่ซึ่งมันจะค่อยๆปรับไปเรื่อยๆ
อืม
ใช่แต่ว่ามีความสุขกว่าเดิมเยอะ
เออโอเคขอบคุณค่ะพี่พีทอินเสิร์ตจ้า
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่พีทขออนุญาตกล้อง